สุมองทุบอนสวัสดีคือเก้ามื้อนี้ก็มาอยู่เด้อ พื้นที่ห้องสอสวัสดิ์รถไถใหญ่เซปินเพิ่น ล่มแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี้ แน่ สังกะสีปืดเลย ฟาร์มโง่เพิ่น ก็เลยเอละว่านพี่น้องเอละว่านมามุ่งสังกะสีพอดีกินลาบนกแล้วละ กินลาบนกเขามื้อนี้ เป็น พ่อโคโดย หัวหน้าสอสวัสดีครับหัวหน้าสอ
ครับผม
สอสุเทพ สอแห้วลุ้น
กินมัตตดินเปื่อยครับ
มีเปื่อยกินไม่ได้ปะ
มีได้ ต้องไปเปื่อย
มื้อนี้ลมแห้งเลย ขึ้นมุ่งหลังคาไหม เพิ่นจะเอ็ดมองเก็บเฟืองเพิ่นเบิ่งเนี่ยสังกะสียะใหญ่อยู่
ลมพายุไต้ฝุ่น
<laughs> พุ่น ปลาแห้วกำลัง ขึ้น หลังคาอยู่ ขึ้นมุงหลังคา โอ้ปลาแห้วอยู่สูงเลยได้ ตกได้ คืออยู่สูงแท้
แม่ติง อยู่ซื่อ
ปิวไปผุดตกโซนเม่นผุดสังกะสี ลมแห้งมาเนี่ยพี่น้องเสียงลมฟุ้งๆอยู่ โอ้แปรหัก ปืดไปเลย
โมเดิร์นปืนพี่น้องครับ
ลมแห้งจนเสาเงียงเงียงลงเตอเลย มันดึงจนเสาเงียงลงเตอ เซ่ลงทั้งเตอเลย โอ้ก็ได้หนังหลานคักแท้ ตกลงคือไม่เจ็บแล้วเนาะ ได้มองฮับดีป่านนี้
ง่าย มัน
ช่วงนี้ลมแห้ง เป็นช่วงเปลี่ยนท่ายฤดูกาลจากหนาวมาสู่ฤดูร้อน จะเกิดลมแห้ง อังกะสีล่วงเฟืองห้องเซปินสอสวัสดิ์รถไถใหญ่เพิ่นปื๊ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะมองเก็บเฟืองลมแห้งมานี่ ใครอยู่มีปิวไป ถือกระลำปีเขา <laughs> ถือเม่นหมูเจ้าใครอยู่เนาะ
แล้วแปะลงไป แล้วแปะลงเตอะ
แม่ไปแล้ว
อ้อจอย
เอาแสดงไปพุ่นนี่
ถ้าตีง่ายห้ามมัดเจอ
ยาทะลุอีก เออเขียนแปลมีหล่นรับรองหยอดที่ดี
ปันเดียวปันเดียวกับตัวนี้ ปันเดียวเออ
โอ้น่าญาติต่อสุดต่อจำมีขดพ่อแตะนุ่มมันล่ะนุ่มมันล่ะ
เดี๋ยวมีจำ
นุ่มมันล่ะ นุ่มมันล่ะนุ่มมันล่ะ
อ๋อไอ้พวกเกาะเลย
นุ่มมันล่ะ
เอาสองดอกไป
แต่ทำเฮงแล้วมีมัน
บ่
ดอกเดียวละ
นั่นบ่ ตีแปรอยู่นั้นค่ะ
ลงมา
ครับครับ มีเฮือโลกแล้วปืนโลกอยู่นี่ เส้นได้ได้เหรอ
ใส่ไปรถ
เส้นได้ได้เหรอ ดึงเฮาปะ
ดีเลย
ไอ้หลัง
ทบไปเฮ้ย
เลย ความเฮา
ลมแห้งจน เคาะ เก็บเฟืองกำลังเก็บเฟืองปื๊ด เมื่อคืนนี้ลมพิลึก <laughs> ลมสั่งล่าฤดูหนาวบ่ หรือลมเพลอหรือลมซ่าคนลายใจบ่
ลมแสบคนในใจ ไปสิไปมงนึงก็ไปมงนึง เรื่องนี้
โยมันเนี่ย มางามได้เพิ่นวะ
บ่ เอาซึ้งๆบ่
ซับ
ซึ้งๆเนาะ
เฮ้ยเบอร์แรงกันอยู่ซะดิ
ฮะ
นี่ มันความเฮาเลย
โอ้
เอาเบิ่งลงกับความเฮา เห็นบ่เว้ย เห็นปะ
เอาเลยซื้อลงงอยู่
ดูหลง
เอาเลยไปเคาะเอาอีแล้วมันมีเสียงเหล็กตะปูเพิ่นมันก็เคาะหา <laughs> ป้าเบอร์เฮาเล่งเอาเลยมันยังเคาะอยู่
โอ้
เอ้า เอ้า
โอ้ย
อย่าหัดเจอ
โอ้
เน่บอกว่าอย่าหัดเจอ
ว่าแล้ว มาลูกลองไหม
อย่าหัดเจออย่าหัดเจอว่ะ
เอา เดี๋ยวผิดเนี่ย
มันตาแดดหึงกับโคตรตรงนั้นแล้ว ตาแดดหึงพูด
พอดีไปจังหวะ
ดีพอดีพอดี พอดีงาม เอ้าไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหปานซี่หน่อย เอ้าเอ้าอย่าเจอกันเจอไว้ยุงก้น
โอ้ หนุ่มคน
กัดเหี้ยวโคกข้าง เนี่ยติงขิ้งตัดออกไปแตะบดแตะบดซ้ำแบบนี้โอ้ย
แต่ทำ เบียวบ่
จะใส่ตัวคือก่อละทางนี้ก็ได้
โอ้มต้องเป็นเบียว
คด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  คด อูซี่มันนุ่มไหมนุ่มหมดใส่ต่อใส่ต่ออาศัยมันแน่มันอยู่มันรับลมเด้
มาต่อมา
รับลมมันรับลม
ตียักยักมาทางนี้
เออมาตะปูมา มันก็กล้าเบี้ยวไป
อายุบ่ต่อไหมมาเก่งนะ
มันถึงกลางพอดีเลย
ฮะอายุบ่ต่อไหมมาเก่ง
โอ้
<laughs> นี่ต่อไหมมาเก่งเอาอยู่บ่
บ้า
แหมหัดเจอซ้ำ
นี่พักมาเลย
โอ้ย เอา เอา ฮีดเอาไป ฮีดเอาไป
ห่วย
ขวดจอย
มีคนใด นักคนใด บ้า บ้า
เออ
บ้า
เออ
บ้าเลยเลย
มาเลยมุ่งมาเลย
บ้า
มุ่งสังกะสีมาเลย หัวหน้าญาติกับหัวหน้าสวาทรถไถใหญ่เสียปิ่นเหมือนกำลังม้าง หลังพุ้น
เอาไหม
พ่อติ
มีพ่อแล้วโหดไปเลย ไปเลย
พ่อแล้วเขาลงแล้วนะผู้หมางก็ลงเหรอ ก็แสดงว่าพ่อแล้วผู้หมางก็ลงเหรอ
ห่วย สูงตายแท้ ห่วย
นี่เจริญอยู่จิติ
อยู่ มันง่ายกว่าเดียวเลยเหรอ
นี่แล้วได้ใส่หลายปานนั้นบ่สน
หลายเลย
นะ เอาเงินทัศสองไหม
ของมันมีต้องใช้เขาอยู่ โอเค
เรียกว่าหลังคา เสียง
อ่ะ
ซุ่มมันเหลือนี่ไง
เดี๋ยวมันเหลือท่อแถวนาที่ไม่ได้
มันละบ่
เออเลยขนาดนั้นพอละ
เหรอ
นี่เอาแปรตัวไม่ไปเสื้อบ่
แปลเด้อสะ
มันได้อยู่แล้วแปลง
มันหักเด้
ฮะ
มันหักเด้
แล้วแต่เรื่องนี้เจอนี้
ยูมายูมา
เองก่อน
ไปแล้วอยู่ไปเลยนี่
มามือไม่ลืมเขาโจกออกครึ่งนึงแล้วว่า <laughs> ตกตุ่ม
ซิ่วว่ะยกล้อ เฮาได้กระโดด
ตัดพลาสติกเสือได้มากิ่งมันก็ตะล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 ะ
มันเปลี่ยน ไอ้มันกระโดด เหาะอากาศ ช่วย
ดาเจือนกับ ไอ้ป่าแห้วกับเสียปิ่นมันกำลังอยู่ทางหลังคา หัวหน้าญาติเป็นผู้ยืนสังกะสี
เดี๋ยวล่ะ ไว้ มา
รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา ไม่เอาทั้งจั่วทั้งเสาเพราะว่ามันหนักขอแบกบันไดอลูมิเนียมดีกว่าหัวหน้าญาติหวา แม่นบ่นะ
ครับ
แบกบันไดอลูมิเนียมเบาแม่นบ่
เบา
เพราะว่าทั้งเสาทั้งจั่วมันหนักเหมือนกัน
แบกบันไดพอแบกแหน เย็นน้ำเย็นต้องมาก จะปีนไปคือเราปีนไปคือเรา
ตีไป
มิดเจ็บ
ต้นเพลงนี้กับซนมันน่ะ
ทำให้แน่เหตกไปเลย
ตีไปเลยไม่มีตกหรอก
มันทางกูบอก ดีเลย
ปั่นเดียวปั่นเดียวกับตัวนี้
ตี
ดีเลย
ปั่นเดียวเออ
หน้าคนไหน โคตรบริตีมเอาดอกไม้เลย
มีฤทธิ์
โอ้น่าญาติต่อสุดต่อจำมีขดพ่อแตะนุ่มมันล่ะนุ่มมันล่ะ
เดี๋ยวมันจะจำ
นุ่มมันล่ะ นุ่มมันล่ะนุ่มมันล่ะ
อ๋อไปโง่เกาะเลย
นุ่มมันล่ะ
เอาสองดอกไป
แต่ทำเฮงแล้วมีมันเลย
บ่
ดอกเดียวละ
นั่นบ่ ตีแปดอยู่นั้นค่ะ
ลงมา
ครับครับ มีเฮือโลกแล้วปืนโลกอยู่นี่ เส้นได้ได้เหรอ
ใส่ไปรถ
เส้นได้ได้เหรอ ดึงเอาปะ
ตีเลย
ไอ้ไหน
ทบไปเฮ้ย
บอกมัน ความเอา
ลมแห้งจน เคาะ เก็บเฟืองกำลังเก็บเฟืองปื๊ด เมื่อคืนนี้ลมพิลึก <laughs> ลมสั่งล่าฤดูหนาวบ่ คือลมเพลอคือลมซ่าคนลายใจบ่
ลงซาคนละใจ ไปมงนึงก็ไปมงนึง
เด้งมันเนี่ยเฮ้ย
เรื่องนี้
ต้นกระโยมันเนี่ย มางามได้เพิ่นวะ
บ่ เอาซึ้งๆบ่
ซับ
ซึ้งเนาะ
พี่เบอร์แรงกันอยู่ซะดิ
ฮะ
นี่ มันความเอาเลย
โอ้
เอาเบิ่งลงจากความเอา เห็นบ่เห็นปะ
เอาเลยซื้อลงๆอยู่
ดูหลง
เอาเลยไปเคาะเอาอีแล้วมันมีเสียงเหล็กตะปูเพิ่นมันก็เคาะหา <laughs> ป้าเบอร์เฮาเล่งเพิ่นเอาเลยมันยังเคาะอยู่
โอ้
เอ้า เอ้า
โอ้ย
อย่าหัดเจอ
โอ้
เน่บอกว่าอย่าหัดเจอ
ว่าแล้ว มาลูกลองไหม
อย่าหัดเจออย่าหัดเจอว่ะ
เอา เดี๋ยวผิดเนี่ย
มันตาแดดเหิงกับโคตรตรงนั้นแล้ว ตาแดดเหิงพูด
พอดีไปจุดตรงนั้น
ดีพอดีพอดี พอดีงาม เอ้าไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหปานซี่หน่อย เอ้าเอ้าอย่าเจอกันเจอไว้ยุงก้น
โอ้ หนุ่มคน
กัดเหี้ยว
เอ๊บ
โคกข้าง
เอ๊บ
เนี่ยอิงชิงตัดออกไปแตะบดแตะบดซ้ำแบบนี้โอ้ย
เอ๊บ เอ๊บ แต่ทำ เบี้ยวบ่
จะใส่ตัวคือก่อละทางนี้ก็ได้
โอ้มันต้องเป็นเบี้ยว
คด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  คด อูซี่มันนุ่มไหมนุ่มหมดซื้อต่อซื้อต่ออาศัยมันมันแน่มันอยู่มันรับลมเด้
มาต่อมา
รับลมมันรับลม
ตียักยักมาเท่านี้
เออมาตะปูมา มันก็กาเบี้ยวไป
อายุบ่ต่อไหมมาเก่งนะ
ถึงกลางพอดีเลย
นะอายุบ่ต่อไหมมาเก่ง
โอ้
<laughs> นี่ต่อไหมมาเก่งเอาอยู่บ่
บ้า
แหมหัดเจอซ้ำ
นี่พักก่อนเลย
โอ้ย เอา เอา พี่ได้ไป พี่ได้ไป
ห่วย
โคตรจอย
มีคนใด นักคนใด บ้า บ้า
เออ
บ้า
เออ
บ้าเลยเลย
มาเลยมุ่งมาเลย
บ้า
มุ่งสังกะสีมาเลย กำลังมุ่งพี่น้อง <laughs> กำลังมุ่งหัวหน้าญาติ ขึ้นมุ่งกับ
มันลง
ป่าแห้ว กำลังพาเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวขึ้นมุ่ง
ไปต่อได้ไหม
สังกะสี <coughs> เคาะเฟือง เสียปิ่นเพิ่น ลมก็แห้งกระดักกระดอเฮ้ย
ไป
ไป
ลงยืนสังกะสีก่อน
น้ำแห้งแห้ง น้ำแห้งมาแล้วมันได้แปะได้แห้ง
ว้าย อ่อนซับกว่านี้นี่
เอา
ทำสมาละ
อัน ยูมาแล้วมดมันก็งามสุดเด้ออยู่นี่แล้ว
เห็นดาวครับ
เอา
ว้าย น่าที่เรียนเดียวสิล่ะ
ห่าง ใส่แพ้ท้องก็ได้บาทนี้
ไปได้แล้ว
ใส่แพ้ท้องก็ได้บาทนี้หาอยู่ <laughs>
นี่อ่อนไหลกว่านี่
ไอ้เหี้ยแพ้ท้องกันเลย
เห็นบ่ไม่เจอ
มีได้แก่ มีได้แก่
ไอ้นั่นกินส้มมันตาน้อยเสื้อเกินน้อยบ่
เสื้อเกินน้อย กำมาคือขึ้นเห็นไหม
มีได้มะเขือขึ้นเชื่อ
มีกำมาคือขึ้นมันก็เป็นนั้นแล้ว อุ่นท้อง ปลาซอก็มาท่านพอดี ปลาซอมาท่านต่อสังกะสีแผ่นสุดท้ายพอดี
ก็ห้องที่เจอ แกนี่แหละ
มองเรือมันหาหลายกับซ้อนเอาพี่น้อง
แล้วมานอนอยู่นี่
เพราะว่ามัน
นอนน้ำบ่คือเลย
ลมแห้งลมแห้ง ลมแห้งมันสังกะสีปืด เลย
คือเห็นความเฟื่องสละอุ่นเลย
บ้านหมู่บ้านพวกมา มุ่งสังกะสี
ปีน
ปีน
ปีนแทนเจ้าน่ะ แทนเจ้าสอนน่ะ ตูนลงไปตูนลงไปมันจะ
นะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมุ่งเรียบร้อยแล้ววันนี้โต้ลุ่มคือเก่า เอามาแล้วกะ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ อยู่ดีมีแห้งทุกคนสวัสดีครับพบเดี๋ยวคลิปหน้าเด้อ
ไม่เอาเลย